ต่อเนื่องจาก episode ก่อนหน้าครับ ย้ำนะครับว่าที่ชวนคุยในเรื่องของบทบาทของ Line Manager ในฐานะที่เป็น HR Manager ตัวจริงในมุมมองของผมเนี่ย เป็นเรื่องที่ไม่ได้เชียร์งานของทาง HR แต่อย่างใดนะครับ แต่อยากให้การทำงานบริหารจัดการลูกน้องของท่านเนี่ย ในฐานะที่ท่านเป็น Line Manager เองเป็นผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดเองโดยตรงเนี่ยนะฮะ เป็นไปโดยมีประสิทธิภาพ แต่มันก็ต้องเริ่มต้นจากการที่มี mindset หรือมีมุมมองความคิดที่มันลงตัวถูกต้องก่อนนะฮะ มีประเด็นหนึ่งที่ได้ยินกันอยู่เสมอ เวลาที่เราพูดถึง HR หรือ Line Manager เนี่ยจะแอบบ่นกันเล็กน้อยกับ HR ก็คือ HR เนี่ยทำงานแต่เรื่องของการจ่ายเงินเดือน จ่ายค่าตอบแทนคิด OT กับพนักงานเท่านั้นเองเหรอ พอทำแค่เนี้ยทำไมวันๆเนี่ยดูเหมือน HR เนี่ยยุ่งยากจังเลยทำไมไม่เอางานพวกเนี้ยคืองานพวกเงินเดือนค่าจ้างอะไรต่างๆเนี่ยไปให้กับฝ่ายบัญชีทำซะเลยล่ะ นี่ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เชื่อว่า องค์กรของท่านอาจจะเคยได้ยินหรืออาจจะมีการพูดคุยกันมาอยู่บ้างนะฮะ ในมุมมองของผม ขอบข่ายของงาน HR เนี่ยมันไม่ได้แคบแบบนั้นหรอกนะฮะ มันจะมีตั้งแต่ เริ่มต้นจากการรับคนเข้าทำงานจนกระทั่งคนสิ้นสุดสภาพการทำงานไปนั่นแหละ การสิ้นสภาพเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการลาออกเลิกจ้างไล่ออกเกษียณหรือด้วยเหตุอื่นใดก็ดีนะครับ มันมีหลายงานที่ต้องทำจริงไหมฮะ เริ่มตั้งแต่งานวางแผนกำลังคนน่ะคือกำหนดให้ได้ว่าในงานหนึ่งๆจะต้องใช้อัตรากำลังเท่าไรและปริมาณพอรู้และคุณภาพของคนทำงานจะเป็นอย่างไรบ้างนั่นเองนะฮะ จะต้องสรรหาและคัดเลือกคนทำงานครับ จะต้องฝึกอบรมและพัฒนาพนักงานแต่ละระดับ พนักงานก็มีหลายตำแหน่ง พนักงานก็มีหลายฟังก์ชันหลายหน้าที่งาน ก็ต้องอาศัยคนที่มีความรู้ทักษะประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป เพื่อให้งานแต่ละฟังก์ชันเนี่ย มันสามารถที่จะ ทำให้เกิดผลลัพธ์ของงานตามที่ตั้งเป้าหรือตามที่คาดหวังไว้ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นการฝึกอบรมพัฒนามันก็จะซับซ้อนแล้วก็แตกต่างหลากหลายไปด้วย แต่แน่นอนครับมันก็ต้องอาศัยบทบาทสำคัญของคนที่เป็นหัวหน้างาน เพราะคนที่เป็นหัวหน้างานเนี่ยจะรู้เลยครับว่าจะต้องพัฒนาลูกน้องไปอย่างไรบ้างนะครับ HR ยังต้องทำเรื่องของการสร้างความเติบโตในอาชีพการงานในภาพรวม HR ยังต้องทำเรื่องของการบริหารผลการปฏิบัติงาน เพื่อให้พนักงานทำผลงานออกมาได้ตามเป้าครับทำเรื่องของการปรับปรุงผลงานหรือ performance improvement ในกรณีที่ มีพนักงานบางหน่วยงานหรือพนักงานบางคนเนี่ยมีปัญหาเรื่องผลการปฏิบัติงานทำงานไม่ได้ตามเป้าหมายนะครับ ทำเรื่องของการเสริมสร้างค่านิยมองค์กรทำเรื่องของการบริหารจัดการความเปลี่ยนแปลงทำเรื่องการจัดการความเสี่ยงทำเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนโครงสร้างองค์กรกำหนดข้อบังคับการทำงานเพื่อให้พนักงานทำตามและอยู่ร่วมกันอย่างมีระเบียบเรียบร้อยภายในองค์กร นอกจากนี้ก็มีงานที่พูดไปเมื่อสักครู่แหละครับก็คือการจ่ายค่าจ้างเงินเดือนการคิด OT การหรือแม้แต่ การทำตามคำสั่งของศาลหรือคำสั่งของหน่วยงานราชการภายนอก เช่น การ อายัดเงินเดือนของพนักงาน บางส่วนเพื่อที่จะไปจ่ายคืนให้กับกรมบังคับคดี เพราะพนักงานเป็นหนี้เป็นสินถูกฟ้องร้องบังคับคดียกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของงาน HR เท่านั้นครับที่ยังไล่เรียงมาไม่หมดเลยนะครับแต่ความเป็นจริงมีอะไรต่างๆ อีกเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ในภาพของ HR เนี่ยก็จะเป็นการทำในภาพรวมทำทุกๆเรื่องนะฮะที่ทำในภาพรวมแล้วก็มีลักษณะของการที่จะ support หน่วยงานต่างๆ ในการคิดหาเครื่องมือหาวิธีการที่จะทำให้งานแต่ละเรื่องเนี่ย ทำออกมาได้มีประสิทธิภาพมีคุณภาพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ยกตัวอย่างนะฮะ ทำให้การสรรหาและคัดเลือกคนที่เป็นลูกน้องของท่านเข้ามาทำงานเนี่ยนะครับ ได้คนอย่างที่ท่านอยากได้เป็น the right fit fit ตามงาน fit ตามความต้องการขององค์กร เหมาะสมกับความต้องการของท่าน ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พยายามหาวิธีการที่จะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมหรือวิธีการอื่นใดก็แล้วแต่ เพื่อที่จะให้ลูกน้องของท่านเนี่ย มีขีดความสามารถหรือสมรรถนะที่เราเรียกว่า competency นะครับ ที่มันตอบโจทย์เพียงพอกับการทำงานให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีออกมา หรืออย่างน้อยที่สุดก็เป็นไปตามมาตรฐานนะนี่คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ ดังนั้นถ้าท่านเห็นว่า HR เขาทำงานเฉพาะการจ่ายเงินเดือนจ่ายค่าตอบแทนไม่น่าจะใช่นะฮะ คงจะเป็นเพียงการพูดคุยกันสนุกสนุกเฉยๆนะฮะเพราะอันที่จริงเราจะรู้ได้เลยครับว่า HR ทำงานเยอะแยะมากมายนะครับและทำให้กับทุกหน่วยงานแบบที่ต้องได้มาตรฐานคล้ายๆกัน ไม่งั้นจะกลายเป็นเรื่องของการเลือกปฏิบัติ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากๆเลยนะครับ อันที่จริงหากเราเอาเรื่องของการจ่ายเงินเดือนไปให้กับฝ่ายบัญชีทำก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ แต่บัญชีก็คงจะต้องทำเรื่องของการจ่ายเงินเดือนจ่ายค่าตอบแทนอย่างเดียวออกมาเท่านั้นนะคำถามคือใครจะเป็นคนที่ไปบอกว่าจะต้องจ่ายอะไรอย่างไรเท่าไหร่ล่ะครับ ให้บัญชีเป็นคนไปนั่งคิด OT มันก็อาจจะได้ฮะแต่ว่างานบัญชี งานการเงินเขาก็มีงานในหน้าตักรายละเอียดของเขา หลายองค์กรพอแยกงาน จ่ายเงินเดือนไปให้กับบัญชีเนี่ยบัญชีก็ขออัตรากำลังเพิ่มเติมเลยนะฮะหรือโอนย้ายอัตรากำลังของ HR ที่เคยทำงาน payroll แต่เดิมเนี่ยนะฮะไปให้กับทางฝ่ายบัญชี เพื่อที่ไปทำงานแล้วก็สังกัดอยู่กับฝ่ายบัญชีหรือฝ่ายการเงินนั่นเองนะฮะแต่ประเด็นคือว่าอย่างนี้ครับ ถ้าสมมติว่าเงินเดือนค่าจ้างของพนักงานอัตราค่าตอบแทนสิทธิประโยชน์มันต่ำกว่าตลาดแล้วทำให้พนักงานลาออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวออกเกิด turnover อย่างเงี้ย ใครจะเป็นคนจัดการครับ ฝ่ายบัญชีฝ่ายการเงินจะไปคิดหาวิธีการมาจัดการใช่ไหมครับ เพราะมันเป็นศาสตร์ของ HR นะครับ ดังนั้น HR ก็จะทำงานในเรื่องของ compensation and benefit มากกว่าที่จะทำงานในเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทนจ่ายเงินเดือนนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ก็โอเคนะครับ คือเรื่องของการจ่ายเงินเดือน จ่ายค่าจ้างจ่ายค่าตอบแทนเนี่ย ฝ่ายบัญชีการเงินก็ สามารถดำเนินการจัดการได้นะครับ ส่วนการบริหารค่าจ้างค่าตอบแทนที่เรียกว่า compensation and benefit เนี่ยนะครับ มันเป็น งานในอาชีพหรือวิชาชีพของคนทำงาน HR เนาะที่มันจะต้องมีสูตรสำเร็จโน่นนี่นั่นนะครับ นั่นแหละครับคือตัวอย่างที่บอกว่า ทำไมครับเราจึงจะต้องมีงาน HR หรือมีคนทำงาน HR เพื่อคอยรับผิดชอบดูแลงานด้านบริหารทรัพยากรบุคคลงานพัฒนาบุคลากรขององค์กรในภาพรวมอยู่ เพียงแต่ว่า สัดส่วนจำนวนของคนที่ทำงาน HR เนี่ยอาจจะไม่เยอะมากมายนักนะครับ เคยเห็นบางองค์กรก็ HR 1 คนต่อพนักงาน 50 คน บางองค์กรก็ HR 1 คนต่อพนักงาน 80 คน บางองค์กรก็ HR 1 คนต่อพนักงาน 25 คนอย่างเงี้ยครับ ก็สุดแท้แต่ว่าจะจัดฟังก์ชันงานของ HR เป็นอย่างไรบ้างนะครับ HR อาจจะทำงานจ่ายค่าจ้างเงินเดือน จ่ายค่าตอบแทน ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่งานด้านเดียวของคนทำงาน HR นี่เราไม่พูดถึงว่า HR จะในองค์กรของท่านเนี่ยฝีมือดีหรือไม่ดี สามารถทำงานได้ขอบเขตครอบคลุมมากน้อยเพียงใด อันนั้นเราไม่ว่ากันนะครับ เป็นเรื่องของแต่ละองค์กรผมไม่ขออนุญาตก้าวล่วงนะฮะ เพียงแต่ว่าอยากจะสะท้อนให้เห็นว่าการบริหารจัดการ ทรัพยากรบุคคลในองค์กรของเราเนี่ย คนหนึ่งคือ HR อีกคนหนึ่งคือท่านในฐานะที่เป็น linemanager ที่ต้องมีบทบาทในการผสานพลังหรือ synergy การทำงานให้ คนทำงานเนี่ยสร้างผลลัพธ์ของงานออกมาให้เป็นไปตามเป้าดีที่สุดและปรับปรุงงานอย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ